น้อยอ่ะเป็นตาที่ลุ้นมากเออลุ้นจริง
ตอนนี้ฉันเป็นอะไรมั่งเดี๋ยวเป็นผู้ติดตามมั้งไหม
หืม อ้าวเหรอ
ฉันเป็น
จะดีใช่ไหมมันจะดีใช่ไหม
ดีไอเลนไป
อ่า
หึ
อ่ารู้เล่นเล่นมาไหมเล่นมาเป็นราชาไหม
ใครเป็นราชา
ได้ค่ะได้ได้
เออเป็นราชาไป
อ่ะไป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 
นี่อันนี้น้องรัน
เลนคือคนนั้นเหรอ
น้องรันเป็นอัศวิน
อ๋อเหรอ
อ้าว
อ่ะมามามาเล่นมาเล่นมาเล่นมา สลับกันสลับกันเอ้ย
เออ
เลิศ
อุ้ยรอบนี้เราต้องปกป้องเจ้าหญิงเหรอ
อ่ะในห้องละ ใช่เจ้าหญิงเลย
หรือเจ้าชายเจ้าหญิงหรือเจ้าชาย
เจ้าหญิงเจ้าหญิงคนนี้เจ้าหญิง
เจ้าหญิง
บางทีมันบางทีมันก็เป็นเจ้าชายแล้วแต่วัน
อ๋อ
แล้วแต่อากาศ
<laughs>
เจ้า แอล จี บี ที เอช ดี ที วี บวกบวก
เออเอ้ยว่ะด่านนี้อีกแล้ว
ตัวอะไรดีอ่ะ
เบื่อด่านนี้แล้วเนี่ย <laughs> ไม่มีด่านอื่นให้เลยเหรอ
ด่านนี้อีกแล้ว เฮ้ยเลนไว้ใจพี่ป่ะเดี๋ยวพี่จะไปหัดวาง
ไหนพี่
อ่าพี่จะไปหัดวางเชื่อใจพี่ได้เลย
ไหนไหนไหน เชื่อใจค่ะพี่หนูเชื่อใจพี่ตลอด
หัวหม่งกำแพงแน่นอนไม่ต้องสืบ
เฮ้ยเลน เฮ้ยเลนไว้ใจพี่ป่ะ
จ้ะพี่
เออ
เออ แล้วแต่สถานการณ์พี่
แล้วแต่
นี่เดี๋ยวพี่จะส่งไอ้นี่ไปให้
<laughs> แล้วแต่สถานการณ์
ขุนทองไปให้ป่ะนี
อ่
่
อุ้ย
า อ๋อ
แต่กินกูไม่มีได้ไงวะ
<laughs>
แต่กินฉันมีไม่ใช่หรอวะฉันว่าฉันมีอยู่
หรอ
อุ้ยแต่ skin เธอสวยกว่า
อ้าว
เอา skin เธอแหละ
โอเค
เอออันนี้แหละอุ้ยอันนี้แจมแจมอุ้ยแบลแบลนี่แบลนี่
อือหือ
พร้อมละโทนดำโทนดำเออ
เฮ้ยพี่ว่าพี่ไปบล็อกดีกว่าโอ้ยไม่ทันแล้ว
เลนเอา skin ดำมา
เออเออดำดำอา
ด
ดำ
นี่ดำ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 
ำมีดำไหมวะ
เออนี่แหละ
ดำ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 
นี่นี่ฉันมีดำฉันมีดำเอออ๋อเลิศ
เออ ไว้ทุกไว้
แล้วแล้วพี่จีเอ้ยไม่ใช่พี่จีดิพี่พี่รันนะ
ไว้ทุก ไว้ทุกให้ราชา
ดำก็
เจนไม่
ก็
ดำ
น่ามีนะ
ดำแล้วนะ
อยู่
ดำๆอ่ะอันนั้นก็ได้อยู่ดำ
รันก็ดำอยู่
ก็ดำแล้วนะ
คราม อืม
ดำแล้วเหรอ
โรงพยาบาลรักพี่เด๋อแต่กำแพงไม่รัก
ไอเลนหล่อนตาบอดสีแล้วเนี่ย
เออ แชทคิวจะค้างบ่อยนะคะนะคะทุกคนโทษทีนะ แบลดี
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมแล้วเหมือนกัน
ไอ้ยาหนูจะรอดไหมนะเราเจอโอเปร่า
ไอ้ยา รอดดีเธอต้องรอด
มันเร็ว
ไว้ใจผู้ติดตามสิ
ไม่ไม่หมวดหมวดนี้โอเปร่าบังก็บ้งอยู่
โอเค
หมายถึงหมายถึงเรา
บงหมายถึงว่าเราบงใช่ไหม
ใช่
เออเราบง
ใช่แล้ว
ไม่ใช่โดนบงใช่ไหม
เฮ้ยเรามีลูกลูกอีบงอยู่ จากเผ่ามง
ชาวบง
<laughs>
เกิดบนโรงบาล
เฮ้ย
โอ้ย
พวกเรามันตีมคนดำเอ้ยคนผิว
เปิดกำแพงสูงค่ะ
ใช่แหละเฮ้ย
ดำเออ
ไม่ใช่คนเสื้อดำคนเสื้อดำมาโหล
คนเสื้อดำเออ
เฮ้ยเล่นเล่นเล่นอ้าปากอ้าปากอ้าปาก
อ่า
ไม่
อะไรอ่ะ
โยนให้เพื่อนใช้ไงเธอ เดี๋ยวนะมันต้องเล็งประมาณไหนวะ
มันคืออะไรอ่ะเธอโยนอะไรอ่ะเธอโยนโปเกบอลฉันเอามั่งดิ
เออแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอ
เอามั่งเอามั่งดิเอามั่ง
test งานก่อนขอ test งานก่อน
เอามั่งดิเอามั่งดิโอ้ยอะไรเล่นด้วยดิเล่นด้วย
เฮ้ยนี่ได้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 
ด้วยไม่
เล่นอยู่ไหนเล่นอยู่ไหนพี่วางให้แล้วเล่นอ่ะ
อุ้ยพอดีเป๊ะเลยพอดีเป๊ะเลยพอดีเป๊ะเลย
อยู่นี่พี่หนูอยู่สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าพี่
เล่นมันมาแล้วมันมามันมามา
พี่ต้องเก็บพี่ต้องเก็บพี่ต้องเก็บ
เก็บก่อนกันได้พี่เก็บดอทเก็บก่อนได้เก็บก่อนได้
พี่ต้องเก็บพี่ต้องเก็บพี่ต้องเก็บ
หมา
วู้ไม่โดนแต่พี่เล่นไม้ตรงนี้ไปแล้วนะ
ได้เลยพี่เล่นเลยเล่นเลยหนู
พี่ไม่อยากให้มันปลด stack ไม่ใช่อะไร
สู้ๆเธอฉันกำลังปั่นส่งขอความช่วยเหลือถึงนาตาชาโรมานอฟอยู่
ได้เธอได้เธอได้เธอ ได้เธอได้เธอได้มันจะมาเอาตังค์กับฉันน่ะ
มันมาหาเออไม่หาฉันฉันรอเล่น
อ้าว ไปหาเล่นไปหาเล่น
แลนเอานกไหมเอานกไหมเอานกไหม
เดี๋ยวพี่ไปหาที่วางพี่ไปหาที่วาง
เออส่องนกหน่อยค่ะส่องนกหน่อยส่องนกหน่อย
ส่องนะ
ส่งไงอ่ะ
อ้าว
กดหนึ่งไอ้เธอกดเป็นอะไรของเธอเป็นอะไรอ่ะ
นี่แน่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออส่งแล้ว ถ้าจะกดส่งต้องกดอะไรกดอีกทีใช่ปะกดอีกทีใช่ปะ
อ่ะนี่ ใช่กดอีกทีหนึ่ง เฮ้ยผ่าน
ใส่
เอามา
ผ่านผ่าน
เลยค่ะใส่เลย
เอามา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 
ผ่าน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 
ค่ะใส่เลยค่ะใส่ใส่
เอาไปเลยเอาไปเอาไป
เอ
ไปเลยเอ
กากา
อ
อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่เยี่ยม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 
กากากา โอ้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 
เออเยี่ยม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 
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ทำดีทำ
ใช้นก
เยี่ยม
ดีทำเลิศทำเลิศ
หน่อยให้มันโดนตีหน่อยดิ
มันไม่ตีอะมันตี
พี่ไปวางตรงหน้าโดม
โอ้ย
ไม่โดนอะพี่
โอ้ยนกไม่โดนตีเลยอ่ะ คิวจะเอาของเล่นมาเล่น
เลน
จ๋า
บ้างดิเล่นคนเดียวดิ
พี่มาช่วยบล็อกไปหน้าโดมได้นะพี่ไปช่วยบล็อก
เคหนูกำลังไปหน้าโดม
ได้ได้ตรงตรงกระโดดตรงกระโดดอะเล่นเห็นบ้าตรงกระโดด
กระดกตรงกระดกตรงกระดกตรงกระดกเออ
เห็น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 
อ๋อกระดกกระดกกระดกแมลงก้นกระดก
เออดกแล้วดกอีกดกแล้วดกอีกเอ้าทำไมมันไม่มันไม่เข้าแบบชาโดว์ดูชาโดว์ดูชาโดว์
เขาเพิ่งเล่นเปล่าพี่
ไม่ใช่เด็กเบียวแน่เลยว่ะมีบิงแล้วนะมีบิงแล้วนะระวัง
เอาเงินเอาเงินไปเอาเงินไปเอาเงินไปเอาไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีอยู่พันแปดไปหกร้อยห้าร้อยแล้วกัน
อาริกาแตงอาริกาแตงอาริกาแตง
อาริกาแตง
เอาไปแค่นั้นเอาไปแค่นั้นเอาไปแค่นั้นแหละดีเนี่ย
อ้าว
อะไร
อ้าว
ไม่รู้อาริกาแตงมันเวียนแวะมาตีฉันไม่รู้ว่ากูกดเก็บ
หาเงินต่อดีกว่าแป๊บนึงนะ
กูเก็บหมดกูเก็บหมดเออ
ทำไมเขาไม่เข้า
ฮะ
อันนี้กระแตงอันนี้กระแตง
ชาโดว์อ่ะ
พี่ก็ไม่รู้ฮะ
เขาเพิ่งหัดเล่นเปล่าอ่ะ
ว่ามึงแปลกๆนะเนี่ยกูว่ามึงแปลกๆแล้ว กูว่าโอเปร่าคนนี้แปลกๆแล้ว
เล่นเหรอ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 
ฮะ
ว่าแปลกๆแล้วกูว่ามึงเนี่ยแปลก เล่นเป็นไหมเนี่ยเหรอ ชุดชาโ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 ด
โอ้ย แลน
ชาโดชาโดชาโดมันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
จ้าพี่
โอเคโอเคโอเค
หนูยังปลอดภัยพี่หนูยังปลอดภัย
อ้าวแล้วใครโดนไล่เค
เลนพี่มีน้ำหอมไหม
อ้าวเขาขึ้นไปข้างบนอ่ะเธอ
เลนอยู่ข้างบนปะเนี่ยน้ำหอมน้ำหอมน้ำหอม
ลงมาแล้วพี่หนูลงมาแล้ว
ลงมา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 
วางมาให้ตรงนั้นแล้วนะ มึงเป็นอะไร
ตรงไหน
ปั่นต่อปั่นต่อ
กับกูเนี่ย
ตรง
เออตบกูไปเถอะมึงตบกูไปเลยไม่ต้องไปยุ่งกับ
ปั่นว้าว
อ๋อ
ราชามึงมึงเอากูเนี่ยมึงยืนอยู่ตรงเนี้ยมึงไม่ต้องไปไหนมึงกลับมาก่อน
โอ้ทำไม ทำไมเขาไล่เธอฉันคิดว่าเขาไล่ราชา
ไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไรกับฉันวะ
ฉันขอตังค์หน่อยสี่ร้อยบาท
สี่ร้อยเราจะไปทำอะไร
ซื้อปืน
เอาเหรอเธออยากได้เหรอได้ดิได้ดิ
อยากได้ปืนอ่ะ
เฮ้ยเขาเข้าชาโดว์แล้วเขาเข้าชาโดว์แล้วโอ้
หิวฉันหิวฉันหิวฉันเดี๋ยวฉันซื้อปืนให้ฉันซื้อปืนให้
เอาแต่เข้าเขาแป๊บเดียว
โอเคโอเค
ส่งเงินมาส่งเงินมาส่งเงินมา
เอาไม่เอาเธอเอามาเธอเอามา
เธอนะส่งเงินมาก่อนเดี๋ยวซื้อปืนให้
เธอส่งเงินมาเธอส่งเงินมาเธอส่งมา
เธอนะส่ง ถอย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 ไปถึงถอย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 
อะไรเธอทำอะไรเธอ
ถ้ามีอะไรแปลกๆกูว่าอีนี่มันแปลกแล้วมึงเนี่ย
เอ๊ะ
เธอเขาเขาเอฟซี
ส่วนตัวกับกูแล้ว
เธอแน่นอนจ้ะ
มึงส่วนตัวกับกูแล้วเนี่ยมึงใช่เลยเนี่ยมึงส่วนตัวแล้ว
เออ อีนี่ไม่ได้อีนี่ไม่ได้ต้องโดนนะต้องโดนสักที
เขาไปไล่พี่คิวอย่างเดียวเลยอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ยมึงกดอ่าอ่ามึงกดไปแล้วเหรอกดไปแล้วเหรอไม่ต้องเล่นนะกูจูเองราชาไม่ต้องจูแล้วกูจูเอง
อย่ายิงอย่ายิง อย่ายิง
เล่นเล่นวางวางเกียรติที่พี่
อ้าว
อ้าว
อย่ายิง
ยิงอะไรรันมันแต่มาไล่พี่
เออ
ฝั่งนี้เขาจะยิงรัน
อย่างเดียวเลยราชาไม่คิดจะไล่บ้างเลย เล่นตามเกมด้วยนะคะ
ฝั่งนี้เขาจะยิงรัน
อย่าเล่นตามชะนีนะคะ
ฝั่งนี้เขาจะยิงรัน
เล่นตาม
รันใหญ่เลยเนี่ยพี่
เล่นตามยูทูบเบอร์ค่ะเมื่อกี้
ติดตามยังไงให้เหมือนราชาเฮ้ยแต่เมื่อกี้ที่วางเป๊ะอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ
วางเป๊ะอยู่พี่
ใช่
อ้าว
วางเป๊ะอยู่
เอาใหม่เอาใหม่เป๊ะแบบเป๊ะเลยอ่ะ
เออเป๊ะนะเป๊ะนะเออ
เมื่อกี้จะได้คอนเทนต์แล้วรันรีบจบทำไม
อ้าว
อ้าว
เออแล้วรีบส่งทำไม
เออ
ขอโทษพี่ขอโทษ
เออสีเหลืองไหมสีเหลืองไหม
เล่นเป็นปะเนี่ย
สีเหลือง
หนู มีสีเหลืองด้วยเหรอพี่หนูเนี่ย
เอาไม่มีหรอ
<laughs> ไม่เดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวขอดูก่อน
จะอะไรตีมสีเหลืองเหรอตีมสีเหลืองเหรอเธอ
เอาตีมสีอะไรดีอะสีสีขาวเหมือนเดิมไหมเธอหรือสีแดงดีขาวแดงดำ
สีดำสีดำดีดำดำฉันยังไม่ได้เล่นดำเลย
อ่ะดำดำดำเออมา
อ่าชุดดำใช้ชุดดำไว้ทุกไว้ทุก
เอาเป็น สีสีด็อกโอเค
อ๋อ
นี่แหละไว้ทุกนะเทศละ
อะไรด๊อก ๆนะ
สีสีด็อกพี่พี่พิมพ์เอาไว้ว่าสีวีสีด็อกไง
อ้าว
โอ้
เฮ้ย นั่นมันพระจันทร์นี่นะ
โอ้
อยู่ดีก็เป็นหมากันกูเอาเด้อเอา เอา
โอ้
เอา
โอ้
ไม่อยู่ดีก็เป็นหมากันนะ
กูเห็นฝั่งนู้นแล้วกูแตกเลยไหม พอก่อนนะคะทุกคนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเป็นหมากันนะคะทุกคน
อ้า อย่าง
ร้อนเลยอะตอนเนี้ย ลดแอร์ก่อน
เมื่อเมื่ออีสวยบอกว่ามึงกูเลิกกับแฟนแล้วแล้วพอวันต่อมา
ว่า
<laughs> อ้าว
บู
<laughs>
บู
แฟนหรือคนคุยเอางี้ดีกว่า
คนคุยมันไม่มีแฟนสักที
ใครไปนอนแล้วฝันดีนะคะทุกคนใครยังอยู่ก็ อยู่ไปเนาะ เอ๊ะ
แล้วไป
เอ๊ะ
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 อาวู
เอา
เออ
อา
เอา
เลิกเป็นหมากันก่อนเนาะ
<laughs> พระจันทร์เต็มดวงพี่ไม่ได้ ๆ ๆ
อาการเดียวกันกับเวลาเจอผู้ชายไม่เวลาเจอผู้ชายวบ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 
เกิดสุสาน
อ่าเกิดงานแต่งฝั่งสุสาน
เกิดพรมแดงครับ
โอเค
อุ้ยเราเป็นชายชุดดำแกงชายชุดดำ
อ่า เอ็งใส่ชุดดำ
อีหนูหนีก่อนนะเขา
เอ้ยกระเทยชุดดำ
อุ้ยเฮ้ยพูดอะไรอ่ะไม่ใช่กระเทยนะครับ กระเทยครับ
อีจะทอยอีจะทอยอีจะทอย
เฮ้ยกระเทย
<laughs>
อุ้ยอุ้ยแจ๊ด
อะไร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 
แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดมันมาว่ะแจ๊ด
อ้ายเออ
ขอตังค์หน่อย
ได้จริงก็ไปหานู่นสิ
แป๊บนึงไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์แป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้ยเขาเขาเดินผ่านฉันเขาเดินผ่านฉันเลยไม่ใยดีเลย
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว ราชาอยู่นู่นนะคะเฮ้ยมันเห็นราชา
เออโอเคเขาตามเขาตามราชาแล้ว
อ่ะส่งให้เราห้าร้อยเออร้านเอาไปเลย
อุ้ยรันพี่พี่ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่อ่ะมีพันหนึ่งพี่ให้ไป
ค่ะคุณได้ตังค์พอดี
ส่งให้ราชาส่งให้ราชา
สิบ สิบบาทแล้วกัน ให้ราชาเหรอ
เธอส่งให้ราชาก่อน
เลนพี่ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่อ่ะเอาไป สองร้อยเนาะ
พี่พี่ปัดให้ได้ประมาณสองพันอ่ะพี่แล้วค่อยส่งมาพี่
ได้ได้เดี๋ยวพี่ปัดให้สองพันเนาะได้ได้ได้
งั้นงั้นเลนเลนจุ๊กไปคนเดียวก่อนนะโอเคปะ
ได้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 
ได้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 
จอเลยจอลอย
เออ นึกว่าอยู่สวนสัตว์ขอโทษค่ะทุกคนขอโทษค่ะ
สวนสัตว์ที่ไหนมีแต่หมาวะ
เออ
เออ
เบอร์
หมาจริงอะไฮยี
เบอร์
Hyena หรือเปล่า?
น่าไง
อ๋อไฮยีน่า มาเนี่ยไม่เลิก เอ็ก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 อย่าเพิ่งเลิกดิ เอ็ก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 เฮ้ยเสียงไม่
มีตังค์เท่าไห มีตังค์เท่าไหร่เลน
เออมีตังหกร้อยแปดสิบพี่
โอ้ยวีน้อย น้อยจังเลยเหม็นสาบเหม็นสาบ่
น้อยมากพี
โอเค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 
ไอ้คนที่มี
โอเคตีโดนพี่
โอ้ยดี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 
กระตัง
เดี๋ยวพี่ส่งเงินให้พี่ส่งเงินให้
รันไม่มีได้ไอ้ไอ้เลนไม่ได้เงินละสองพันเอาไปเลยสองร้อย
พี่ปั่นให้ได้ร้อยห้าสิบหน่อยหนูอยากได้โลพี่
อ่ะพี่ให้ไปสองร้อยนะ
เอาปั่นร้อยห้าสิบอ่ะได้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 
โอเค
เจ้ายังเจ้าโลยังเจ้าโลยัง
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่เอาเลย
เล่นเล่นเล่นพี่ส่งไปแล้วสองร้อยส่งไปสอง
เอาไปเลยเอ อ
สองร้อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นไง
แล้วไม่บอกจะจุดร้อยสิบรันตีเขาไปแล้ว
อ้าว
ไม่รันอยากให้รา
อ้าว
<laughs>
ชาสั่งตีอันเนี้ยเหรอเอากูลืม
ขอโทษ
เออ
ไปกูเป็นหมอ
พี่หนูขอโทษ
เป็นคาสวิตแท้
กูลืมไปว่ากูเป็นหมอกูฮิวได้แป๊บนึง
ใจวะ
ลืมไปเลยว่าเคยตัวตัวเองเคยเป็นหมองงมากใครไม่งงจะงงมากไปฮิวฮิวก่อน
มาใช่มาใช่มาแล้วใช่มาแล้วใช่มาแล้ว
เออเธอมีนกเปล่า
มีมีเอาเบาเบาเบา
เอาเอาค่ะเอาค่ะส่งเลยส่งเลย
นอกนอกไปไปไปแล้วไป
นกนกเออ
เกือบไม่ทันเกือบไม่ทันตีดิตีโอ
เอ
เข้ามาได้นะเข้ามาได้เข้ามาได้เข้ามา
้
อ
ได้เข้ามาได้เข้ามาได้เข้ามาได้
โอ้แล้วจะจะหยุดสังเกตการยังไงวะ
อ่ายืนส่อง hunter แบบจูบหน้ามาเลยค่ะพี่
จูบมันเลย เดินไปจูบมันเลยแบบเธอมีผัวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยมีเมียหรือยัง
มา ฉัน ฉันยังสังเกตหลักการอยู่เลยออกยังไง
กดอี เอส ซีพี่ กด อี เอส ซี
อ๋อแล้วไม่บอกฮะรันฮะ
เออ มันมีมันปีปิดหน้าต่างนะ
เอาพี่นะขอโทษพี่
เสียได้เวลาเลยเดี๋ยวตั้งสิบกว่าวิ
เลนพี่จะซื้อดอบลิน
ขอโทษพี่ขอโทษ
เลนพี่จะซื้อดอบลินพี่กำลังวิ่งมาหา
ได้พี่
แลนพี่มาช่วยแล้วแลนแลนตายยัง
ดอบลินแล้วข้างหน้า
ยัง ไอ้ยา
อ๋อมันตีโดนพี่พี่วางดอบลินเอาไว้อะ
ระวัง ออกไป
โอเค
เอ้า
ไปไป
โดนอยู่ดี
โอเค
ไปเลยไปต่อไปต่อ
โอเค อย่านะ
อย่าหยุด
อย่านะ
หยุดอย่าทำเลนไปทำเลนดีกว่า
หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
หยุด
เอาพี่ทำไมน้อยอีกแล้วอ่ะ
ทำให้รันเธออย่าทำเล่นเลย
ทำไมต้องเป็นรันอ่ะ
เอา
หนูแค่ professor ตัว
ทำให้เลย
ทำไม
น้อยๆ
หยุดเดี๋ยวนี้
พี่กำลังจะซื้อน้ำหอมไปวางให้
ทำไม
พี่แจได้นกยังอ่ะพี่แจหนูขอนกหน่อย
ทำไมต้องเป็นรัน
ยังไม่ได้นกเลยได้ยังวะไม่รู้อ่ะขอไปก่อนแล้วกันยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เจ๊ ได้ยัง เธอไม่ดูอะขวาล่างอะขวาล่างอะเธอ
ยังไม่มียังไม่มี
เล่นน้ำหอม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 
นี่นะไม่ให้เข้ามา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อย่ามา
โอเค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 
หายตัว
หายตู
โอ้ยรอด้วย
เธอส่องหน้ามันสิเธอส่องหน้ามัน
ฉันส่องอยู่พยายามส่องอยู่มันไม่ฉันส่องหน้ามันเลยส่องยังไงยืนเฉยๆจ้องเฉยๆหรอ
ส่อง เออเดินไปมองหน้ามันอะหาเรื่องมองหน้าหาเรื่องเข้าใจไหมมองหน้าหาเรื่อง
จะได้จะได้จะได้เธออีกหนึ่งจะได้จะได้จะ ได้จะได้จะได้
โอเคโอเคโอเค
ได้แล้วได้แล้วโอเคได้แล้วโอเค
เออเออเออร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 อส่งรอส่งรอส่ง
เอาเลยค่ะพี่ส่งเลยส่งเลย
แลน
ส่อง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 เธอ
ส่งเลยส่งเลย
ส่องเอาไป
ส่อง
โอเคค่ะโอเคค่ะเยี่ยม
เออ
อ๋อเลิศมาก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออทำดีมาก
เอ
ทำดี
เธอ
อดีที่ขุนทอง
ทำดีพี่ทำดีทำดี
ต่อต่อต่อ
ซื้อดอบลินไปให้ราชาก็ดีนะเธอ
ดับบิ้งเหรอดับบิ้งเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ล็อกล็อกล็อกดิ้งล็อกดิ้งล็อกดิ้ง
ดักดิ้งดักดิ้งเอาไป
เอา เมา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 หลุดเมาหลุด
ซื้อเปล่าซื้อเปล่า
เล่นพี่มีนาฬิกานาฬิกายิงเพื่อน
อ้าว
เออโหรันรีบจบทำไมวะกำลังหนุกเลยอ่ะ
<laughs>
ขอโทษพี่
ทำไมตานี้เหมือนกูส่งส่งส่งสวยให้ราชาคนเดียวเลย
เฮ้ยแต่พี่แจ๊ส่องนกดีอยู่
อุ้ยแต่เมื่อกี้ส่องนกแบบเสี้ยววิเลยนะเธอ
เออ